ทานชาบูยังไงไม่ให้อ้วนนะคะ เราจะเน้นทานเป็นพวกโปรตีนแล้วก็ผักต่างๆนะคะ เกี๊ยวไม่ทานนะคะ ผักทานได้ เห็ดทานได้ เนื้อสัตว์ต่างๆทานได้นะคะ ไข่ทานได้ค่ะ หอยทานได้นะคะ ผักทานได้ค่ะ กุ้งทานได้นะคะ เนื้อหมูทานได้ค่ะ นี่คือเนื้อสัตว์แล้วก็ไข่ทานได้นะคะ พวกวุ้นเส้นทานได้แค่1ทัพพีนะคะ ส่วนปูอัดเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงนะคะ กิมจิทานได้1ถ้วยเล็ก ส่วนสาหร่ายทานได้เล็กน้อยนะคะ ข้าวปั้นต่างๆ ถ้าเลี่ยงได้ควรเลี่ยงนะคะ เพราะเป็นขาบนะคะ และสิ่งที่ไม่ควรทานก็คือพวกชุบแป้งทอดต่างๆนะคะ ไม่ควรทาน อาหารแปรรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นนะคะ รวมทั้งเต้าหู้แบบนี้นะคะ ส่วนน้ำสีต่างๆนะคะ ไม่ควรทานนะคะ ทานได้อย่างเดียวคือน้ำเปล่านะคะ ส่วนมากที่นี้ก็คือจะเป็นชาบูหม้อนี้นะคะ ก็จะเป็นโปรตีนผัก